ครูท่านใดเคยเจอปัญหาในการเปิดไฟล์ Adobe Flash Player ไม่ได้บ้างครับ ตั้งแต่ปี 2021 วันที่ 1 มกราเนี่ย เชื่อว่าเปิดโดยตรงไม่ได้ วันนี้ TEACHDENT Share มีเทคนิคในการเปิดง่ายๆ มาฝากครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT Share นะครับ ในวันนี้ครับมีเทคนิคดีๆ ในการเปิดไฟล์ Adobe Flash Player มาฝากคุณครูทุกท่านนะครับ เชื่อว่าคุณครูหลายท่านเนี่ยเคยเจอปัญหาในการเปิดไฟล์ Flash Player ไม่ได้ ตั้งแต่ต้นปี 2564 นะครับ ที่ Adobe Flash Player ในเว็บต่างๆเนี่ยถูกปิดการใช้งานไปนะครับ เมื่อวันที่ 5 พฤษภานะครับที่ผมได้โพสต์นะครับเกี่ยวกับ สื่อการเรียนการสอนนะครับ หรือว่าเครื่องมือที่ช่วยสอนคณิตศาสตร์นะครับ ในเว็บแรกเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดดูนะครับ ในเว็บที่ 2 นี่นะครับที่เป็น iTunes เปิดปุ๊บนะครับ พอเปิดเข้ามาแล้วนะครับ ปรากฏว่าเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เขียนว่าไฟล์แฟลชนั้นไม่สนับสนุนอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าคลิปนี้มีเทคนิคง่ายๆมาฝากนะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT Share ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เทคนิคที่ง่ายฝุดๆกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ทุกท่านก็จะต้องมาที่เว็บไซต์ Google นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทำการเข้าระบบ Gmail เอาไว้ก่อนนะครับ ซึ่งนะครับเบราว์เซอร์ที่ผมจะใช้เปิด เว็บไซต์นะครับที่เล่นไฟล์ Flash Player เนี่ย Adobe Flash Player ก็คือ Google Chrome นะครับ เน้นย้ำว่าเป็น Google Chrome นะครับผม หลังจากนั้นนะครับเมื่อทุกท่านมาที่ Google นะครับ ก็ให้พิมพ์ค้นหาโดยใช้คำค้นว่า Flash Player for Web วงเล็บอัปเดต 2021 นะครับ ในลักษณะแบบนี้ก็ทำการค้นนะครับ แล้วกด Enter 1 ครั้งนะครับ ใครจะพิมพ์คำว่า Chrome ต่อท้ายไปด้วยก็ได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมก็จะขึ้นมาในเว็บไซต์แรกนะครับ หลังจากที่ทุกท่านคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอกับลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ ที่เขียนว่า Flash Player for Web 2020 นะครับ แล้วก็ให้กดไปที่คำว่าเพิ่มใน Chrome นะครับ กดคลิก1ครั้งนะครับกำลังตรวจสอบอยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กดอีกครั้งหนึ่งไปที่คำว่า add extension นะครับ1ครั้ง รอสักครู่นะครับ ระบบก็จะทำการตรวจสอบแป๊บหนึ่งนะครับ ทำการตรวจสอบแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะทำการติดตั้งนะครับไฟล์ ที่เป็นตัวที่ใช้ในการเปิด Flash Player ขึ้นมาให้เรานะครับ สังเกตดูนะครับว่าถ้าเกิดติดตั้งได้แล้วเนี่ยจะเป็นในลักษณะที่เขียนว่านำออกจาก Chrome นะครับ จากเดิมที่เป็นติดตั้งก็เป็นนำออกจาก Chrome นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะกลับมาที่เว็บไซต์ที่มีปัญหานะครับ กดไปที่ปุ่ม Reload ตรงนี้1ครั้งนะครับ หรือใครจะกดปุ่ม F5 ก็ได้ นับถอยหลังพร้อมกันนะครับ 3 2 1 กด ทัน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 นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่ม Play นะครับ ก็สามารถที่จะเปิดไฟล์ Flash Player ทุกประเภทได้แล้วนะครับ เย้ ง่ายไหมครับผม วันนี้นะครับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมลองไปโหลดติดตั้งกันนะครับ ในส่วนของ Flash Player for Web Update 2020 นะครับ ก็จะสามารถใช้เว็บไซต์ที่เป็น Adobe Flash Player ในทุกๆเว็บไซต์ได้แล้วนะครับผม ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีเป็นประโยชน์และสามารถนำไปปรับใช้ได้จริง ก็อย่าลืมกดส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผม และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเล็กๆนะครับ ให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขที่ได้มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ